ตอนนี้เราก็เอาเส้นราเมงไปต้มในน้ำเดือดนะฮะ ประมาณห้านาทีนะครับ เป็นส่วนประกอบ ของสุกี้นะครับ มีผักต่างๆอย่างนี้นะฮะ แล้วก็หมูหมักนะครับ แล้วก็ลูกชิ้น มังกรคาบแก้วนะฮะ แล้วก็เกี๊ยวปลา ลูกชิ้น อันนี้ จำชื่อไม่ได้ครับ แล้วก็ แมงกะพรุนครับ ต่อไปเราก็ตั้งน้ำครับ อันนี้ก็เป็นน้ำซุปนะฮะ น้ำซุปกระดูกหมูนะครับ น้ำเริ่มเดือดผมก็ใส่หมูที่หมักเอาไว้นะฮะ แล้วก็ผัก หมดเลยครับ คนหน่อยนะ เพราะว่ามันมีไข่ ไข่มันจะได้แตกเป็นเม็ดๆนะฮะ พอน้ำเริ่มเดือดอีกสักรอบหนึ่งนี่ผมก็จะใส่ พวกลูกชิ้นเกี๊ยวปลาอะไรพวกนี้แล้วนะฮะ มังกรคาบแก้วฮะ ต้มมันลงไปเลยครับ อันนี้ก็กินประมาณได้ ประมาณ สามสี่ คนนะฮะเนี่ย ผักบุ้งกับใบตั้งโอครับ ตอนนี้ผมก็จะใส่แมงกะพรุนไปเลยครับ ต่อไปผมก็เอาเส้นราเมงที่ต้มไว้เมื่อสักครู่นะใส่จานนะฮะ แล้วก็ไปตักน้ำสุกี้นะครับ พอตักใส่ชามแล้วก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ราเมงสุกี้ของผมนะครับ ก็กินกับน้ำจิ้มสุกี้ทั่วไปนะฮะ กับ เต้าหู้ยี้ด้วยฮะ เนี่ยฮะ หน้าตาน่ารับประทานนะครับ ทำไม่ยากนะฮะ ก็เอาทำสุกี้เนี่ยธรรมดาเนี่ยครับ แล้วก็เอาเส้นราเมงไปลวก ก็มาราดใส่นะครับ เกี๊ยวปลานะครับ อันนี้คือ แมงกะพรุนนะครับ ส่วนประกอบในนี้นะฮะ มังกรคาบแก้ว หมูหมักนะฮะ ครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ